ขนมจีนน้ำยาค่ะ อันขนมจีนแกงไตปลานั่นน่ะแต่ว่าใส่ตีนไก่ใส่ไส้กรอกไข่ปลาไปนำเอาแต่สิเอิ้นเด้ออืมใส่ส่ำนี้ล่ะ ค่อยๆเติมกันไปนะคะ เป็นจั่งใดใส่ฮอดผักกะแยงเนี่ยอันนี้ อันนี้ผักกะแยง โอ้ทรงมันสิล้น มันเป็นแข็งๆสวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล กินข้าวปุ้นกันจ้า ตีนเน้นๆเอาตีนมาใส่อีกกันนะ เอาใจคนรักกินตีนค่ะ พวกนะเสือเพรอดพากันกินนั่นพิซซ่า เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขออนุญาตอันหาหามุมดีๆต่อใจก่อน อืมโอ้ยล่มอีหลีน่ะล่มอีหลีอ่าบ่ซื้อแล้ว ซื้อบ่ถึงแต่เลขนั่นล่ะอ่าล่มอีหลีละกล้อง กล้องบ่ล่มนี่บ่แม่นเซาเจ้ยอื้อกินไปโลดเอาแต่มันสิแข้งทางไหนกันเถาะให้มันเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นล่ะ อืมค่ะเดี๋ยวเสือกับพญารอดพากันกินพิซซ่าค่ะอ้ายกับลูกชายลูกชายมายามพากันกินปลาเผา เจ๊ก็กินตีนนี่ล่ะอ่าคนมักตีน อืมปุ่นตีนไก่ค่ะ อืมอันนี้ผักกะแยงผักกะแยงกินกับหยังก็แซ่บค่ะบ่แม่นแต่ผักกะเดาเด้อผักกะแยงกินกับหยังก็แซ่บกินสดก็ได้บ่ลวกก็แซ่บ <laughs> พรุ่งนี้อาจจะไม่มีคลิปนะคะ
And you put in your own door too.
หรืออาจจะมีแต่มีมาทักทายกันสั้นๆค่ะเมื่อคริสต์มาสบ้านน้าช่วยมีปาร์ตี้ค่ะ ปาร์ตี้อ่ะค่ะเจอกับที่เฮ็ดแกงผักขี้เหล็กเฮ็ดไก่ทอดผู้ชายก็สิเฮ็ดอันซี่โครงหมูย่างอหย่างประมาณนั้น มันอาจสิมีหลายๆอย่างมาผสมปนเปกันนะคะเพื่อนน้าช่วยก็มีหลายๆอย่างมาแบบว่าแต่ละบ้านก็เฮ็ดนู่นนี่นั่นมากินนำกันจั่งซี้นะ
And bring it back.
อืม ในส่วนของมื้อนี้
You save your um,
เจอกับผู้ชายกับ
sticky rice.
อัน เอาของ ขวัญคริสต์มาสไปให้เพื่อนบ้านนะคะ
Save the sticky rice.
ในละแวกนี้จังซี้นะค่ะ
You got your mayonnaise up.
แซ่บ พากันเฮ็ดหยังพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึง ช่วงปีใหม่พากันเฮ็ดอิหยังน้อ ทำอะไรกันบ้างคะ แต่ละมื้อมีอิหยังพิเศษบ่ พิเศษปกติบ่ พิเศษกว่าปกติบ่คะ อืม
Yeah. But we have we will have white. Huh?
ส่วนตัวเจ้ยอะ ทุกๆวันคือวันพิเศษบึ้ย <laughs> อ๋อ ค่ะ ดอกค่ะ ค่ะ
This is so much easier to use it.
รู้สึกว่าพี่เราพักกันแต่งหน้ากินแรงไว้แล้วเดี๋ยวนะ ตอนนี้อัดคลิปอยู่บ้าน สาวดอยกับน้าช่วยค่ะ
Rice, not
ตอนแรกมื้อนี้ เจ้ยนั่น ยุ่งยากหลายอย่างอยู่เด้ คือว่าโอ้ คือสิบ่มีคลิปแล้วล่ะ บัดทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมา
That'd be nice if Robin Robin to come in.
โอ้
Yeah.
มื้ออื่นพรุ่งนี้คงไม่มีคลิปกินวันนี้ก็เลยมาอัดคลิปกินทักทายกันก่อนนะ คะ
Yeah, yeah. She do something like
พรุ่งนี้อาจจะมี คลิปเป็นวิธีทำอาหารหรือว่าคลิปเฮฮา ปาร์ตี้ กับน้องช่วยและเพื่อนๆนะคะ
something wrong with you or not? I said, um, you look different.
อืม
She said yes. And she do something like treatment something like
ตอนอัดคลิป เข้ามา ประมาณหกโมงเย็นหกโมงเย็น
You want sauce?
หกโมงแลง
That's probably from living with Christ.
ค่ะ
And
It's all got his kids on
no, no.
That's better than go.
Oh, you mean um, oh, huh?
เฮ็ด
Robin, when I look at her face, it look different, isn't it? She look different. I said, I, I, I don't know what I is.
I that's what I'm thinking I'm looking older.
อืม ของผมยังที่ยังกับ
Yeah, she is.
Yeah.
She's
Daughter's nice.
Yeah, what her name again? Sam something.
Something like that.
No, Sam.
Sam. Samantha.
And her daughter Eva.
Mm. What was the other daughter?
The the older one.
The other,
Sam. Sam daughter.
what was the youngest? What's the youngest one?
The older one.
What's the, what's the name?
ฮักเด้อพี่น้อง ถ้าวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไม่มีคลิปมาทักทายกัน ขอให้รู้ไว้ว่า
Have you looked at that um
หนูอยากเลย แต่ว่าสิพยายามมาทักทายคุณมึงอ่ะ
what number?
Freezing.
จ้ะ
See, Tom wants pizza.
After.
What?
You want pizza?
Um, maybe. Yes, please. After this ค่ะ <laughs> ไม่ ละนะ
No, you have to eat a whole one.
เธอสิกินผิด
You have to eat
นะ
you have to eat the whole one.
In, in one.
I will have a bite. No, have a bite. I will have a bite ค่ะ ขอบคุณค่ะ
A Tom bite.
อืม แม่ถามว่าสิกินพิซซ่าลำบ่ก็กินอยู่เพิ่นว่ากินเบิดแผ่นเลยเด้อบ่สิซิมน้ำอยู่จะคำสองคำ
I'm happy that the soundscape is beautiful for the first time.
ไปเลยเด้อบานสิไปกินพิซซ่าเลยบาน
I don't know how long it's been since I've taken pull those logs out. And